ดูของแท้รถไฟฟ้า MRT ใต้ดิน โอ้ เดินหลงอยู่นานสหายเอ้ย 12:27 น.ขบวนด่วนที่85กำลังจะเข้าสู่สถานีทุ่งหล่อ สถานีทุ่งหล่อ จะอยู่ในทางด้านขวามือครับ แต่เราก็ไม่ได้ไปถ่าย เพราะว่ามีคนนั่งอยู่ ตอนนี้เราก็เข้าสู่สถานีทุ่งหล่อ 12:28 น.ขณะนี้ได้เวลาขบวนด่วนที่85ออกจากสถานีทุ่งหล่อครับ สถานีต่อไปจะเป็นสถานีโคกคราม ก็เป็นสถานีในตำนานอีกตำนานหนึ่ง ในสมัยก่อนหน้านั้น เป็นป้ายหยุดรถโคกครามครับ และสถานีทุ่งหล่อแห่งนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นป้ายหยุดรถ ช่วงที่สายนครสร้างใหม่ๆ เห็นเขาเล่ากันมาอย่างนั้น แล้วจึงพัฒนามาสร้างเป็นสถานีโคกครามและสถานีบ้านทุ่งหล่อครับ ที่นี่ สถานีโคกครามครับ นู่นครับโคกคราม 12:34 น.อย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับ สถานีโคกคราม ก็เมื่อก่อนเป็นป้ายหยุดรถ พอมาอีกสมัยหนึ่งก็สร้างเป็นสถานีโคกคราม เพราะตั้งอยู่ในอำเภอโคกคราม จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ตรงนี้ ก็จะติดอำเภอร่อนพิบูล ขบวนด่วนที่ 85 ออกจากสถานีโคกครามครับ ต่อไปก็จะเป็นปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช แท้จริงแล้ว เมื่อออกจากโคกคราม ถ้าเป็นรถธรรมดา ก็จะจอดอีก2สถานี นั่นก็คือสถานีวังวัว และป้ายหยุดรถ มะม่วง2ต้น ถ้าเป็นรถธรรมดาจะจอดครับ แต่ถ้าเป็นรถเร็วเช่น ขบวนด่วนที่ 85/86 จะไม่จอด ป้ายหยุดรถวังบัว ป้ายหยุดรถมะม่วง2ต้น ก็จะเป็นรถธรรมดาเท่านั้น รถธรรมดาก็จะมี2ขบวนที่จะจอด2ป้ายหยุดรถนี้ ก็คือ 451 นครศรีธรรมราช สุไหงโกลก 455 นครศรีธรรมราช ยะลา และก็ขากลับ ก็จะเป็น 452 สุไหงโกลก นครศรีธรรมราช และ 456 ยะลา นครศรีธรรมราช ที่ผมถ่ายไปให้ดูตอนขาไปครับ ก็จะจอดป้ายหยุดรถ วังบัว และมะม่วง2ต้น ก็เล่ามาเป็นพอสังเขปครับ ตอนนี้ก็พนักงานก็สับรางเสร็จเรียบร้อยครับ เรา ก็เดินทางกันต่อไป ปลายทางนครศรีธรรมราช ก็เป็นอันว่า เรา จะไปปิดคลิป กับ รถเครื่อง กับทีมงาน ของฉันที่จะมารับนครศรีธรรมราช และเดี๋ยวฉันก็จะไล่ รีวิว เมืองนครศรีธรรมราช และชานเมืองของนครศรีธรรมราช เพื่อจะกลับที่พักกันต่อไปครับ หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจกัน ในคลิปที่เดินทางกับบ้านนอกเข้ากรุง ในรอบนี้ รอบต่อไป จะไปที่ไหนนั้น ติดตามทางช่อง YouTube Channel ช่องของฉันบุญโชค มานะศิริ ครับ ตอนนี้ ฉันก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทาง สถานีนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ ก็เดินทางกัน อย่างปลอดภัย หลังจากที่ ไปลุยไปล่องกรุงเทพกันไปลงกรุงเทพกัน กับคลิปบ้านนอกเข้ากรุง แล้วเดี๋ยวฉันก็จะ ถ่ายถนนอีกเส้นหนึ่ง เพื่อที่จะไปทางลัด ก็คือถนนเฉลิมพระเกียรติเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามมาช่องฉันด้วย ฝากทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟ ไปชมช่องเขาได้มีหลากหลายคลิปมีคลิปทุกวันให้ชม ขอบคุณทายทุกท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ฉันก็จบเอาไว้เพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ นครศรีธรรมราช ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิป การเดินทางของฉัน ในหลายๆคลิปที่ผ่านมา ในคลิปฉันก็ตั้งชื่อเรื่องว่า บ้านนอกเข้ากรุง ก็เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วกับภารกิจ ในครั้งนี้ ไปถ่าย ทำคลิป รถไฟฟ้า สายสีเหลือง ที่กำลังโด่งดัง ในทุกวันนี้ครับ ก็ขอขอบอกขอบใจมิตรสหายที่รักรถไฟทุกๆท่าน ที่ได้มาติดตามช่องของฉัน และในคลิปนี้ ฉันก็จะพาสหายมาชมกับบรรยากาศ ในเมืองนครศรีธรรมราช ก็นั่งมอเตอร์ไซค์กับทีมงานของฉัน ที่มารับฉัน สถานีรถไฟนครศรีธรรมราช เพื่อที่จะไปรีวิวถนนเส้นใหม่ ที่สร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วครับ เพราะถนนเส้นนี้เป็นถนนตัดผ่านระหว่างนครศรีธรรมราช ไปถึงสุราษฎร์ธานี ก็จะผ่านขนอมสิชล และวัดเจดีย์ไอ้ไข่ครับ ที่เราวิ่งอยู่นี้จะเป็นถนนสายในของจังหวัดนครศรีธรรมราช ถนนเส้นนี้ก็จะผ่านสถานีรถไฟยาวไปถึงหัวถนน และก็จะไปแยกที่ถนนนครกับถนนสายเอเชียไปทางกรุงเทพครับ แล้วก็มีแยกไปทางขวาก็คือจะไปกรุงเทพนี่ครับ ถนนเส้นนี้ ซึ่งเรียบไปกับเส้นสายนอก ก็คือถนนสายเอเชียนั่นเองครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้วิ่งถนนสายเอเชีย เราอ้อมย้อนออกมาที่ถนนสายใหม่ ซึ่งสร้างเสร็จไปเมื่อปีที่แล้วครับ แล้วเราก็ออกมาถนนสายนอก ก็คือนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี เส้นนี้ก็สร้างเสร็จไปเมื่อปีที่แล้วครับ เพราะเส้นนี้เป็นเส้นระหว่างเขตจังหวัดสงขลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ทำให้ไปต่อเนื่องเชื่อมต่อกับเส้นถนนสายเอเชียครับ นี่คือเรื่องราวกับบรรยากาศในหลาย ๆ คลิปที่ฉันได้อธิบายไป ก็หวังว่าชอบอกชอบใจกัน ในคลิปหน้าฉันจะไปที่ไหนนั้นโปรดติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องฉันด้วย ฝากทีมงานสปันชั่นป้ารถไฟไปชมช่องเขาได้ มีหลากหลายคลิปมีคลิปที่อยากให้ชม ขอบคุณสายทุกท่านที่ติดตามครับ